จะหว่านปุ๋ย
วันนี้
จะหว่านปุ๋ยใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เตรียมอยู่นี่ ตัวนี้คืออะไรคะแม่ ตัวนี้คือยูเรีย
ยูเรีย
อ่า ตัวนี้คือยูเรีย วันนี้ที่เตรียมไว้นะคะ
จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นยูเรีย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น บี เค เอส Nano ของเรา นะคะ บี เค เอส Nano นี่ให้ดูเนื้อข้างในเลยนะคะ เห็นไหมคะ ละเอียดมากนะคะ
ตามเลย
มีธาตุอาหาร
จะเป็นผงนาโนครับ
เป็นผงนาโนค่ะ คุณคุณสมบัติของนาโน เราพูดถึงคุณสมบัติ
ครับ
ทำให้ปุ๋ยเอ่ออยู่นานขึ้น
ครับ ครับเฮ็ดให้เขา
เก็บอาหารให้นานขึ้น
เขาเฮ็ด
ตัวนี้ไม่ใช่ปูนขาวนะ
บ่แม่นครับบ่แม่นปูนขาว
เอ่อต้องบอกถ้าเห็นอย่างนี้สีก็ไม่ใช่นะครับ
บ่แม่นปูนขาวครับ สีไม่ใช่ครับผงนาโนตัวนี้เขาจะดูดซับธาตุอาหารไว้นะครับดูดซับธาตุอาหารไว้นะครับบ่ปล่อยให้ธาตุอาหารสูญเสียไปนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
เก็บธาตุอาหารไว้ได้โดน
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นการยืดอายุแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เราด้วย
ครับผม
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งกระสอบของเราบรรจุห้ากิโลตัวนี้เลย
ครับ ครับ
นี่
เราจึงเอาตัว บี เค Nano ตัวนี้นะครับ
เป็นตัวกักเก็บ
มา ตัวกักเก็บ
ค่ะ
ป้องกันสารอาหารในปุ๋ยต่างๆระเหิดหนีนะครับ ตัวนี้จะช่วยกักเก็บ
อืม อืม
ให้พืชเฮาได้กิน
ค่ะ
โดนขึ้นนะครับจะเฮ็ดให้พืชเฮาได้กิน ได้รับธาตุอาหารจากปุ๋ยทั้งสองอย่างนี้มากถึง
ค่ะค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขึ้นมา อ่าสมมติว่าหน้าเฮาอยู่คือว่าแปลงนี้ได้ใส่ปีละสองกระสอบได้ใส่อยู่ปีสองปีละสองกระสอบ ปีนี้
ให้เหลือสักกระสอบเดียว
เอา กระสอบหนึ่งแล้วก็เอา บี เค เอส ตัวนี้มาผสมกระสอบหนึ่ง
ค่ะ
ซอยลดต้นทุนไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
อืม
นี่คือ
ค่ะ
และพืชของเฮาจะได้รับธาตุอาหารมากกว่าเก่าขึ้น
เท่าที่เห็นเนี่ย เท่าที่ไปหลายๆแปลงก็จะเห็นว่าผลผลิตเพิ่มมากขึ้น กอข้าวหนาตามากขึ้น ใช่ไหมคะพี่
ครับ
แล้วก็รวงใหญ่ขึ้นด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็อัตราการเป็นโรคเน่าข้อห่วงนะครับ คือภาษาอีกบ้านภาษาอีสานบ้านเฮาอีกคนคือโรคเน่าข้อห่วง ขอบบ่กลม ตายพ่าย ตัวนี้จะลดปริมาณลงหลายเลยครับ นี่ก็คือเห็นผลจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เห็นผลจากปีที่แล้ว ระหว่างหน้าสองแปลงแปลงหนึ่งใส่แปลงหนึ่งบ่ใส่แปลงที่บ่ใส่นะครับ อัตราการตายพ่ายโรคข้อห่วงเน่านี่หลาย
อืม
กับแปลงที่ใส่ก็มีแน่อยู่แต่ว่าก็บ่หลาย
ค่ะ
ครับแต่บ่แม่นว่าหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะลดปริมาณการสูญเสียตัวนี้ลงอีกส่วนหนึ่ง
อืม
เอามาเบิ่งว่าเราผสมนะครับ ปุ๋ยถ้วยหนึ่ง เราเทลงเบิ่งก่อนถ้าเราบ่พอใจ เราคลุกเบิ่งก่อนคลุกเบิ่งก่อนถ้ามันบ่ทันได้ส่วนเราก็จั่งไปเติมลงอีกเรื่อยๆนะครับเราบ่ใส่มือได้เลยครับบ่บ่เป็นหยัง
อ๋อ ค่ะ สองกระสอบปุ๋ยสองกระสอบต่อนาโนหนึ่งกระสอบ
รวมกันคลุก ครับคลุกลง แทน ครับเออครับ
ถุงไม่ปะงั้นเดี๋ยวเราหว่านกันเลยดีไหม เขาจะละเอียดมากเลยนะแล้วเขาก็พอสัมผัสไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความชื้นในตัวของเขาอยู่แล้วด้วย
ก็เป็นก่อนแน่จักหน่อยครับแต่ว่าเขาจะบ่เป็น
เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บอาหารของเขาได้
ดีมันก็จะละเอียดเลยครับ
ดีมากๆเลย
เจ้าครับ สุดยอด มันก็ต้องคิดใจ ผสมปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆได้นะครับ
เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปผสม
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก
อืม
ปุ๋ยอัด ไก่อัดเม็ด ขี้งัวอัดเม็ด ขี้หมูอัดเม็ดต่างๆได้นะครับบ่จำเป็นต้องว่าจะเป็นเฉพาะตัวนี้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหยังต่างๆเราผสมได้เบิด เขาจะไปเพิ่มธาตุอาหารของปุ๋ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างชนิดนั้นนะครับ นี่คือผลดีของ บี เค เอส ของเรา พร้อมทั้งในตัว บี เค เอส ของเราก็มีธาตุอาหาร มากมายอีกแล้ว ไปบวกกับตัว ของท่านอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ก็ฝากไว้
เพิ่มเพิ่ม
ใช่
คูณพลังเป็นสองเท่าก็ดีนะครับ
ค่ะ
ครับใส่แล้วเห็นผลเพิ่มผลผลิตเพิ่มละ รายได้ให้เกษตรกรเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับช่วยลดต้นทุนลงอีก
ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยปีนี้แพงแพงซะเหลือเกินนะครับ
อ่า อ่า
เกินเครื่องเกินเครื่องต่อเครื่องกับปีที่แล้วนะครับ
ใช่
ปีที่แล้วสอบละห้าร้อยยี่สิบ ปีนี้ตกสอบละพันห้าร้อย คิดเบิ่งสองเท่าสองเท่านะครับ
ว้าว
แต่คาดว่าอนาคตอาจจะขึ้นไปหนาอยู่นี่ก็คือยังมีแนวโน้มไปเรื่อยๆนะครับ
ก็หนักใจเราก็หนักใจ
แต่ว่าโตของเฮานะครับ ราคาถูก เพิ่มผลผลิตหลายขึ้นอีกนะครับ นี่ก็ขอฝากไว้
วันนี้เราเราเราแจกโปรหน่อยดีไหม
ครับ
นะแจกโปรดีกว่านะคะ วันนี้นะคะท่านไหนที่กำลัง เพื่อนๆพี่ๆนะคะที่รับชมติดตามไลฟ์วันนี้นะคะวันนี้เรามีโปรแจกค่ะก็คือโปรของเราจะมีเขาเรียกว่าชุด ที่เตรียมรับหน้าฝนดีกว่า
ครับ
นะคะ เตรียมผลิตภัณฑ์เตรียมปุ๋ยรับหน้าฝนเลยนะคะ
เตรียมลงหน้า
ก็อ่าเตรียมลงนาจะมีอะไรบ้างก็จะมีเอ่อ บี เค เอส Nano นะคะ บี เค เอส Nano สามกระสอบ สามกระสอบนะคะหมักปลาสามลิตร
ครับ
นะคะ บี เค เอส Nano สามกระสอบ น้ำหมักปลาสามลิตรนะคะ เพียงแค่แปดร้อยบาท
ครับ
แปดร้อยบาทเรามีวันนี้เราให้จำนวนจำกัดขอแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้น
ครับ
นะคะหนึ่งร้อยเซตเท่านั้นนะคะ บี เค เอส Nano สามกระสอบ แล้วก็น้ำหมักปลาสามลิตรเอาไปเลยนะคะ แถมกันไปเลยวันนี้นะคะ เตรียมพร้อมค่ะด้วย สูตรนี้เลยนะคะแปดร้อยบาทเอาแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้น
ครับ ครับจากราคาปกติอยู่ที่พันหานะครับเสร็จดี
ค่ะ ค่ะใช้รองพื้นก็ได
จากราคาปกติ ครับรองพื้น
้ อ่าจะ
รองพื้นย่อยสลายต่อฟางเขาก่อนลงหน้า
อ่า
หลังจากหน้าปังแล้วนี่ครับเกี่ยวออกแล้ว เราทำการหว่านได้เลยครับหว่านแล้วก็ไถกบไถกบเพราะว่าหน้าแถวนี้จะเป็นหน้าปีต่อไป เพราะตรงนี้มันบ่เป็นหน้าปังโดยเฉพาะเขาจะเฮ็ดหน้าปีหน้าปัง หลังจากเกี่ยวเขาหน้าปังออก เอาใส่ตัว บี เค เอส หว่านเลยครับ หว่านให้ทั่วแล้วก็ใส่น้ำหมักปลา
ฉีดพ่น
ฉีดให้ชุ่ม
อืม
ไถกบเลยครับ เขาจะเป็นธาตุอาหารให้เขาหน้าปีต่อไป จะซอยลดต้นทุนของปุ๋ยต่างๆอีกเพิ่มอีกต่อไปครับนี่คือผลดีของ
อืม โห โห
บีเค
โห
เอส Nano กับน้ำหมักปลาครับ
อ่าด้วยราคาแปดร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยเซตเท่านั้นหนึ่งร้อยเซตเท่านั้นแปดร้อยบาทนะคะรีบทักทายนะคะรีบจับจองเป็นนี้นะคะเราฝากไว้นะคะ
แปดร้อยบาทครับ ร้อยเซตครับ
บีเคเอส
ครับ
Nano และน้ำปักปลาค่ะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
คร บครับสวัสดีครับ